สวัสดีครับหนุ่มน้อยสตอรี่ครับผมหนุ่มน้อยมนคนมุกดาหารครับ ทุกคนครับทำไมผมรู้สึกว่า บรรยากาศช่วงนี้มันจะเข้าหน้าหนาวเลยครับ ทุกคนว่าเหมือนผมไหม แถวบ้านผมผมรู้สึกว่า มันจะถึงฤดูหนาวแล้วนะ ตามความรู้สึกนะ เพราะว่า แสงแดดก็จะออกเหลืองๆแบบ ไงล่ะแสงแดดจะออกเหลืองๆแล้วก็ฝนก็ไม่ค่อยมี มันเหมือนฤดูใกล้ จะเกี่ยวข้าวนะครับ จังหวะนี้ มันเหมือนช่วงแบบ เดือนพฤศจิกา ทั้งๆที่ตอนนี้เป็นเดือนสิงหา แต่รู้สึกว่ามันเหมือนเดือนพฤศจิกาเหมือนว่าเรากำลังจะเกี่ยวข้าว ลมกำลังจะพัดโชยมาอย่างเงี้ย ในความรู้สึกผมนะแต่ผมจะให้ดูนะ ว่า บรรยากาศมันจะเป็นยังไง ว่าทุกคนจะรู้สึกเหมือนผมไหม นี่ครับ บรรยากาศแดดเหลืองๆยามเช้า ผมรู้สึกว่ามันจะใกล้จะเข้าหน้าหนาวแล้วนะ เนี่ย ทั้งที่ ยังเป็นเดือนสิงหาอยู่เลย เนี่ย บรรยากาศ บรรยากาศท้องไร่ท้องนาก็จะประมาณเนี้ย แต่ความรู้สึก มันเหมือนเดือนพฤศจิกาเหมือน เดือนธันวา เหมือนว่าเราจะเข้าหน้าหนาวนะครับ ฝนก็ตกบ้างไม่ตกบ้าง ดูบรรยากาศครับผม ผมก็แปลกใจเอ๊ะ ทำไมปีนี้มัน เปลี่ยนแปลงเร็วแท้ <coughs> ปีนี้เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเร็วแท้ผมก็แปลกใจอยู่ ไม่รู้ว่าความรู้สึกผมจะรู้สึกเหมือนทุกคนไหม <laughs> แดดแย่งตาครับผม รู้สึกว่า ปีนี้จะหมดฝนเร็วนะ ตามความรู้สึก ปีนี้น่าจะหมดฝนเร็ว แล้วก็ฝนจะ น่าจะทิ้งช่วงประมาณปลายปี ถ้าผมเดาไม่ผิดนะ เพราะว่าบรรยากาศมันจะออกแบบ กึ่งๆหน้าหนาวอะ แต่ความรู้สึกตื่นเช้ามาจะเห็น แบบ แสงแดดสีเหลืองๆอ่อนๆ แบบอย่างเงี้ย แบบอย่างเงี้ย แสงแดดสีเหลืองๆอ่อนๆ ทำให้เรานึกถึงหน้าหนาวเลยครับ แต่พอฝนตกก็ รู้สึกว่าตกไม่ไม่แรง ปีนี้รู้สึกว่าพายุจะ ไม่ค่อยเข้าไทยนะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วย <coughs> เพราะผมพูดจากความรู้สึกของผมนะครับ ผมรู้สึกว่ามันจะเป็นอย่างนั้น ว่ามันเหมือนหน้าหนาว ฝนจะทิ้งช่วงอะไรประมาณนี้ ตามอากาศ ตามความรู้สึกเนาะ แล้วแต่ทุกคนจะ รู้สึกยังไง ครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหนุ่มน้อยสตอรี่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ